สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องลงทุนอะไรดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยถึงประเด็นใหญ่ที่สุดของวงการเทคโนโลยีและการเงินในสัปดาห์นี้ นั่นก็คืองบการเงินของ Nvidia หรือ N V D A ที่กำลังจะประกาศออกมา หลายคนอาจจะคิดว่ามันก็เหมือนหุ้นตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แต่จริงๆ แล้ว Nvidia คือเสาหลักของทั้งตลาด A I และเทคโนโลยีทั่วโลกเลยครับ พูดง่ายๆ ถ้า Nvidia จาม หุ้นเทคทั้งตลาดอาจสะอึกตามได้ทั้งกระดาน ทำไมงบนี้สำคัญมาก จริง ๆ แล้วการประกาศงบของ Nvidia ไม่ได้มีผลเฉพาะต่อตัวบริษัท แต่ยังสะท้อนว่าวัฏจักรของ A I หรือ A I Cycle แข็งแรงแค่ไหน เพราะถ้า demand ของ A I ยังโตต่อเนื่อง มันก็จะส่งแรงหนุนไปถึงกองทุนใหญ่ ๆ อย่าง QQQ หรือแม้แต่ S and P ห้าร้อย หรือ SPY ได้เลย และสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดก็คือ งบ Nvidia ไม่ใช่แค่ beat หรือ miss ตัวเลขกำไร แต่มันคือการตอบคำถามว่า ความต้องการชิป A I ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหรือไม่ คอขวดด้าน supply อย่างเรื่องพลังงานและการผลิตแก้ได้หรือยัง Nvidia ไม่ได้ขายแค่ชิป หลายคนยังคิดว่า Nvidia คือบริษัทขายการ์ดจอที่แรงที่สุด แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับ Nvidia ผูกตัวเองเข้ากับระบบ Hyperscaler รายใหญ่ทั้งโลก ทั้ง Amazon Microsoft Google และ Meta เทคโนโลยีอย่าง CUDA กลายเป็นมาตรฐานกลางในการพัฒนา A I นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะเขียนโปรแกรม A I ขนาดใหญ่ คุณแทบหนี CUDA ไม่ได้ NVLink และ InfiniBand ก็เป็นโครงสร้างเครือข่ายที่เชื่อม GPU เข้าด้วยกัน ทำให้ Data Center สามารถประมวลผลได้เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้น Nvidia ไม่ได้ขายแค่ฮาร์ดแวร์ แต่ขายทั้ง Ecosystem ที่ทำให้ลูกค้าติดอยู่กับเขา สิ่งที่ตลาดจับตาในงบนี้ ประเด็นแรกคือตัวเลขรายได้และกำไร ตลาดคาดไว้ที่รายได้ราว ห้าหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ และ E P S ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์ แต่เอาจริง ๆ ตลาดแทบจะรู้แล้วว่าตัวเลขออกมาดีแน่ สิ่งที่สำคัญกว่าคือ guidance หรือการคาดการณ์ล่วงหน้า สิ่งที่ Jensen Huang จะพูดคือจุดโฟกัสครับ ถ้าเขาพูดว่า demand ยังอยู่ครบ แต่ปัญหาคือพลังงานไฟฟ้าไม่พอ ไม่ใช่เพราะลูกค้าไม่อยากซื้อ นั่นจะเป็นสัญญาณชัดว่า A I ยังวิ่งต่อ อีกเรื่องคือ Blackwell Ultra ซึ่งเป็น GPU รุ่นใหม่ ถ้าแผนการ roll out เป็นไปตามกำหนด และลูกค้าจองซื้อกันล่วงหน้า นั่นเท่ากับ Nvidia ยังมีคิวขายยาวไปอีกหลายปี ส่วนตลาดจีน ถึงแม้จะโดนกดดันจากภาษีส่งออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าโมเดลอย่าง เอช ยี่สิบ ยังขายได้ นั่นจะกลายเป็น upside ที่หลายคนไม่คาดคิด และประเด็นสุดท้ายคือ Margin มีบอกว่ากำไรขั้นต้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันสูงเกินไปและน่าจะรักษาไม่ได้ แต่ในความเป็นจริง Hyperscaler เขาไม่ได้ซื้อแค่ราคาป้าย แต่ซื้อประสิทธิภาพต่อวัตต์ หรือ efficiency per watt ยิ่ง Nvidia ทำได้ดีกว่า ค่าพลังงานที่ประหยัดได้ ก็ทำให้ลูกค้ายอมซื้อในราคาสูงอยู่ดี ภาพใหญ่คืออะไร ถ้างบครั้งนี้ยืนยันได้ สาม เรื่องนี้ หนึ่ง GPU ขายหมดและยังรักษาราคาได้ สอง Blackwell Ultra เดินหน้าได้ตามแผน สาม Capex ของ Hyperscaler ยังทุ่มไปทาง AI ต่อ ถ้าทุกอย่างเป็นไปแบบนี้ Market Cap สี่ ล้านล้านดอลลาร์อาจจะไม่ใช่เพดาน แต่เป็นเพียงแค่จุดพักเล็กๆ ก่อนก้าวต่อไป ดังนั้น งบ Nvidia รอบนี้ไม่ใช่เรื่องตัวเลขอย่างเดียว แต่เป็นการบอกอนาคตว่า AI จะยังคงเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกต่อไปหรือไม่ และเพื่อนๆ คิดยังไงครับ งบ Nvidia รอบนี้จะเป็น Game Changer ของตลาด AI หรือเป็นแค่เสียงรบกวนชั่วคราว ลองแชร์ความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องลงทุนอะไรดี นี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน แต่คือมุมมองการวิเคราะห์เพื่อให้เพื่อนๆ เอาไปคิดต่อเองครับ